เสื้อขาวนะครับ แบกหน่อยมาครับแบกมา เนี่ยครับชุดประมาณนี้ครับทุกคน หน้าก็เอาออกนะครับหน้ากากหน้าเกิดอะไรเงี้ย เราจะทำตัวเป็นบอทให้เนียนที่สุดนะครับทุกคน แบบเผื่อเขาจะแบบ เออบอทว่ะทุกคนไม่ต้องเอาจริงเออเผื่อมันอ่อนให้เอาเราอะไรเงี้ยครับ เออเราก็ต้องทำเป็นตัวเป็นบอทหน่อยละกันมา โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้นะ เข้ามาครับเลขห้องนะตามนี้นะครับทุกคน มานะครับ แก๊งบอทพาทัวร์นะทุกคนเออ
Two thousand years later.
ว่า สายบอทของเราเนี่ยจะไหวหรือเปล่า สายบอทของเราจะไหวหรือเปล่าครับทุกคน มา น้องบอทแต่ไม่บอทนะครับชุดบอทแต่เอ้า คนนึงล้มไปได้ไงอ่ะ เอามันตกข้างล่างมันตกข้างล่างอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเกมแกล้งแล้ว ข้างหน้าร้อยกว่าตัว ต้องห่วง ข้างบนด้วย ลงไปนะ ลงไปตาย ไอ้โมมันเอาหมด ข้างบนร่วงครับไม่ต้องกลัว ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง มา สู้ได้ครับทุกคน ตรงไหนนะ เดี๋ยวแล้ว เออเออเออ ทำไปก่อนเออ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 โอ้โห จะตายไอโมจะตายไอโมจะตายคนดู มา มาทั้งคู่ เลือดไม่เต็มด้วย แต่ว่าทีมผมรอดักข้างล่างแล้วนะครับ ผมอยากลงไปหาเพื่อนผมนะแต่ผมไม่ไปครับ พอดีสองหนึ่งเอาผมไม่อยู่อยู่แล้ว ชุดบอทแต่ไม่บอทนะครับทุกคน ดูหาเหลี่ยมยิงอยู่หาเหลี่ยมยิงอยู่หาเหลี่ยมยิงอยู่ มา เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ เต็มว่ะ ไม่เป็นไรครับคนดูใหม่ครับคนดูไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ เอ๊ะไปอ่านต่อให้ครับ แพ้ยับเกินไปเดี๋ยวจะลบเกมทิ้งนะครับทุกคนไม่ไหวนะครับ ต่อให้เขาหน่อยนะ มาเกมนี้คือผมผมจะเอาจริงนะครับ คุณรู้ไม่ต้องแปลกใจครับเพื่อนผมไม่รู้ทำอะไรกันเขาไม่รู้ครับ ไปหนึ่ง สองมาหลังมา สองมาไอ้สองอ่ะ สองเต็ม
First blood.
เฮ้ยมันชุบกันแล้วมันชุบกันแล้ว ชุบกันมันชุบกันระวังระวัง เข้าไปทุกคนรุ่น เฮ้ย จ่ายว่ามานะ สวย มาดิครับก็มาดิครับ ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ แอบทำไมวะหลูอยู่ไหนวะ มันก็ออกจากป้อมไปหมดแล้วครับมันน่าจะออกหัวสุดนะครับ เล่นด้วยมาครับ อุ้ยตรงกลางเลยตัวจะแล้ว ตัวหัวแตก สวยมีตัวซ้ำให้ด้วยวะ เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ มีสองตัว อ๋อ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะบ้านะบ้าใจเย็น เอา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 ช่วยหน่อยช่วยหน่อยสวย เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว เกือบตายไปแล้ว ดีครับสวัสดีครับผม ทุกคนถ้าใครที่เข้ามาแล้วกดหัวใจให้หน่อยครับ มา ก็จะตึงตรงตึงหน่อยละกัน ท้ายจบปะ บอทแต่ไม่บอทอะครับบอกเลยบอทแต่ไม่บอทเอาดิ บอทแต่ไม่บอทนะครับ บอทแต่ไม่บอทอะครับทุกคนดันเลยแล้วกันบอทดันนะครับ มาแล้ว ไม่ไม่ตัวนึงนะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห วิ่งไม่ไปครับ ช้าปุ๊บโอ้โหล้มสอง สองวันนี้โดนซ้ำ
First blood.
วันนี้เพื่อนไม่มาช่วยด้วยจังหวะนี้ยังไงเพื่อนไม่มาช่วยโมด้วย โมตายโมโดนซ้ำ โมโดนซ้ำจังหวะนี้ ช่วยน้อยหมดเลยเบอร์สามทำไรอยู่กันวะ เบอร์สามทำไรเฮ้ยมาช่วยดิเอ้า กูยิงได้วอลเฉยเลยกูวิ่งออกมาฝั่งนี้ดิโอ้ย เออตายจ้อยเป็นไงล่ะ ผมชุบกันขึ้นมาแล้วครับ
Double kill.
ผมผมโสดอ่ะ ไม่ไม่ค่อยได้ตายครับผมโสดอ่ะ เอาวะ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  โอ้โห คนที่ชื่อว่าผมโสดโอ้โหโอ้ยตึงเกินมาแต่ละคน ชนะอยู่มา ดูครับดูครับดูสภาพเขาครับ เขาซื้อปืนไม่เป็นด้วยนะครับโอ้โห แล้วเขาเข้าเรียกห้องมาทันจากไหนนี่โอ้ไม่ได้อยู่ ฝั่งนู้นได้ใจแล้วครับฝั่งนู้นได้ใจครับ นะครับดันแล้วครับ มันก็ดันมาครับไม่ต้องห่วง หมายเลขสามตัวถ่วงครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เฮ้ยใครบ้านผม โอ้ยผมทำไม่ได้นะ
First blood.
ผมเป็นต้องเก็บสี่ ตายปะ ตายเนาะ
Double kill.
เอ้า หมดตี้เลยเหรอ โทษทีละกัน เพลินไปหน่อย นะ <laughs> ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์นะครับคน คลิปนี้ก็น่าจะเอาไปลงทาง YouTube นะครับใครที่เล่นตามเมื่อกี้ก็น่าจะลง YouTube ของพี่นะครับทุกคน เออ อะตะกุยตะกุยโอเคครับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับทุก
Chegou a hora,
คนเดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปอาบน้ำกินข้าวก่อนนะครับยังไม่ซักเสื้อผ้านะครับพรุ่งนี้ก็ต้องไปโรงเรียนอีกนะครับ
solta o som.
มาวันละนิดครับมาวันละนิดครับ
Chegou a hora, solta o som.
มาวันละนิดชีวิตแจ่มใสครับผม โอเคเจอกันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็น่าจะมาเล่นกับคนดูสองสามตานะครับ ก็ใครอยากเข้าแคนก็ทักเฟซพี่มาได้เลยเดี๋ยวพี่จะไปโพสต์หน้าเฟซนะครับว่า จะรับคนนะครับเข้าแคนนะครับทุกคนก็ไปเม้นในเฟซพี่ได้เลยนะครับ โอเคตามนั้นแล้วกัน เจอกันพรุ่งนี้ครับบ๊ายบาย